สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ.บันดาลใจนะคะ รายการที่อยากพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ แล้วก็กระตุ้นต่อมแห่งแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นจากเรื่องราวดีๆของรายการของเรานะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ณ เวลานี้ค่ะ เตยกำลังอยู่ที่บ้านของกวีซีไรต์ค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั่นเองนะคะจำได้ไหมกับผลงานคือใบไม้ที่หายไปค่ะ คือคุณจิระนันท์ พิตรปรีชานั่นเองนะคะ เธอมีผลงานเยอะมากนะคะ ในหลากหลายสาขาอาชีพด้วย ในเรื่องของวรรณกรรมเนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ฝากผลงานเอาไว้เยอะมาก ยังไม่รวมถึงการแปลนะคะ แปลภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการออกหนังสือต่างๆนะคะ ยังเป็นผู้ที่ร่วมก่อตั้งมิวเซียมสยาม อาจจะมีหลายท่านที่ไม่ทราบมาก่อนนะคะ ยังไม่พอค่ะ ยังเป็นผู้ที่สร้างกลุ่มหรือว่ากลุ่มก้อนดีกว่านะคะ กลุ่มใหม่ๆ เกิดมิติใหม่ๆในการถ่ายภาพนั่นเองนะคะ และจากการที่เกิดมหาน้ำท่วมหรือมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ของประเทศไทยครั้งนี้นะคะ ปรากฏว่าตอนนี้คุณจี๊ดหรือว่าพี่จี๊ด จิระนันท์ พิตรปรีชาเนี่ยนะคะ ได้เป็นหนึ่งในผู้ที่มีจิตอาสานั่นเองค่ะ แล้วก็มีการสร้างเขาเรียกว่ากลุ่มหรือว่าขบวนการกู้โลกขึ้นมานะคะ เธอจะมีผลงานในเรื่องของจิตอาสาอย่างไรบ้าง แล้วก็ขบวนการกู้โลกนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร และจะมีโครงการอะไรในอนาคตอีกหรือเปล่า วันนี้ค่ะจะได้พูดคุยกับเธอตลอดทั้งรายการเลยนะคะ แต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะเตยอยู่กับพี่จี๊ด จิระนันท์ พิตรปรีชาแล้วนะคะ ขอเชิญคุณผู้ชมนะคะ พบกับพี่จี๊ดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่พี่จี๊ดนะคะค่ะ
ค่ะเรียกป้าก็ได้ค่ะ
<laughs> ไม่จริงค่ะ วันนี้ดีใจมากค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาอยู่ใกล้ๆกับกวีซีไรต์นั่นเองนะคะ คือทุกคนจะพูดถึงแล้วก็รู้จักกันว่าพี่จี๊ดเนี่ยเป็นโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นอดีตดาวมหาวิทยาลัย แล้วก็มีผลงานการเขียนเยอะมาก แล้วก็ได้สร้างชื่อให้กับประเทศไทยด้วย คืออย่างกวีซีไรต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสองใช่ไหมคะ
อย่าตอกย้ำสิคะ
<laughs> มันนานใช่ไหมคะ
มันนานเกิน
ไม่ค่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นผลงานที่ฝากเอาไว้ แล้วก็หลายยุคหลายสมัยได้ติดตามผลงานนี้ด้วยนะคะ วันๆหนึ่งทำงานอะไรบ้างคะตอนนี้
<laughs> ตอนนี้แทบไม่ได้นอน
เยอะไปหมดเลย แล้วก็อย่างวันนี้บอกว่ามีคิวว่างอยู่วันเดียว
ค่ะ
ที่จะให้เราเข้ามามีโอกาสสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอจะสรุปให้เราดูได้ไหมคะว่าแบบวันวันหนึ่งณเวลานี้เนี่ยได้นอนกี่ชั่วโมงเดินทางไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้าง
เอ่อ สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คืองานประจำที่มิวเซียมสยามอ่ะ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตท่านผู้อำนวยการว่า
ค่ะ พักก่อนเหรอคะ
พัก ไม่ต่อสัญญาพอดีมันครบครบปีอะนะคะ
อืมอืมอืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยจะขอพักไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ากำลังมาเป็นจิตอาสาเต็มตัวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่จิตอาสาโดยทั่วไปเนี่ยจิตอาสาเขาก็คืออาจจะเอาเวลาวันว่างของเราจากงานประจำต่างๆ
ค่ะ
มาลงพื้นที่หรือว่าใครถนัดทำอะไรก็เหมือนมีจิตที่จะอาสาไปทำสิ่งนั้น แต่ทำไมพี่จิ๊ดคือเลือกที่จะหยุดงานประจำของเราณเวลานี้
ใช่
แล้วก็มาทำเป็นจิตอาสาโดยตรงและเต็มตัวเลยก็ว่าได้
อ๋อก็ก็ไม่ได้คิดว่าทำคุณงามความดีอะไรมากมายอะนะคะแต่ว่าบังเอิญไปเห็นว่ามันมีมันมีเขาเรียก
ค่ะ
missing link
ค่ะ
หลายๆอย่างในประเด็นของการกู้ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาคม
ค่ะ ค่ะ
ที่เกิด น้ำฝนตกน้ำท่วม
ตกหนักมาก ค่ะ
ธรณีพิบัติ
อืมใช่
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นหลักเลย
ค่ะอ๋อตั้งแต่ เริ่มมาตั้งแต่ตรงนั้นเลย
ภาคใต้อะค่ะ
ค่ะ อะไรเป็นตัวจุดประกายให้พี่พี่จีนอกเหนือจากว่ามีความรู้สึกว่าการติดต่อสื่อสารหรือว่าการเชื่อมโยงในการช่วยเหลือเนี่ยมันขาดหายไปฉันอยากจะมาเป็นส่วนเติมเต็มตรงนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ทีทีแรกก็ ติดตามข่าวทั่วไปอะค่ะแต่เอ๊ะนั่งดูดูก็เกิดเกิดวิจารณญาณขึ้นมาว่าเฮ้ยของคนกรุงเทพนะไปบริจาคท่วมท้นไปหมดเลยตามทีวีช่องต่างๆหรือว่าแหล่งรับบริจาค
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ทำไม
ไม่ไปถึง
สะพานสุราษฎร์ธานี
<laughs> ค่ะ
ขาดห้าวันเนี่ย
อืม
แล้วคนทางนู้นซึ่งกำลังโอ้วิ่งหนีน้ำป่ากันหรือว่าดินถล่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีที่อยู่ไม่มีปัจจัยใดๆเนี่ยนะ เขาจะอยู่กันอย่างไร
คือความช่วยเหลือจะไปถึงได้ยังไง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปเล็งเห็นเอาพวก กู้ภัยท้องถิ่น
ค่ะ
พลเมืองอาสาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เลย ใช้เครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กอะค่ะ
ค่ะ อย่าง Facebook อย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ติดต่อกับกับเพื่อนซึ่งเป็นแกนอยู่ในนั้นคือคุณหมอรังสิตทองสมัคร
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้ค้นพบอะไรมากมายว่าเฮ้ยในนาทีอย่างนี้เนี่ยนะความช่วยเหลือต้องตรงจุด ตรงความต้องการ
เข้าไปตรงเป้าด้วย
แล้วก็
ค่ะ
เร่งด่วนที่สุด
ค่ะ
ซึ่งมันทั้งสามอย่างนี้ไม่สามารถไปจากกรุงเทพหรือจังหวัดทางตอนบนได้เลย
ค่ะ ค่ะ
วิธีดีที่สุดคือหาเงิน
อืม
นะโอนไปเข้าบัญชีเลย
เท่ากับว่าพี่จิ๊บเป็นเป็นผู้ที่หาเงินให้ แล้วก็ส่งส่งไปอีกทีหนึ่งค่ะ
หา หาการสนับสนุนคือในในช่วงที่กำลังวิกฤตนั้นน่ะ โอนเงินรายวันเลยเพื่อจะให้เขาไปซื้อสิ่งจำเป็นเช่นน้ำดื่มหรือว่าอุปกรณ์กู้ภัยจากจังหวัดใกล้เคียงที่ไม่โดน
ค่ะ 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 เท่าที่เราฟังมาเนี่ยคงไม่ใช่การติดต่อกับบริษัทหรือว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่ง
ค่ะ
คือเรียกว่าติดต่อเชื่อมโยงหลายจุดมาให้มาเข้ามาถึงความช่วยเหลือ
ค่ะ
แล้วก็ไปถึงผู้ที่ต้องการรับอย่างเร่งด่วนด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ น่าจะเป็นงานหนักนะคะนะคะสำหรับผู้หญิงคนคนหนึ่ง
ค่ะ เป็นเป็น เหมือนงาน งานหลังร้านนะคะ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยจะมีผู้กลุ่มสนับสนุนหรือว่าสมาชิกที่บอกว่าตั้งเป็นขบวนการกู้โลกเลยเนี่ยนะคะเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วแล้วพอเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมภาคกลาง
ค่ะ
คือจำได้ไหมคะเดือนกันยาเนี่ยถล่มตั้งแต่เหนือลงมาเลย
ใช่ไล่มาเชียงใหม่เนี่ยน้ำท่วมมากค่ะ
ภาคเหนือ น่านเชียงใหม่นะฮะแล้วพอเริ่มลงมาภาคกลางเราก็เริ่มตกใจแล้วว่ามันไม่ธรรมดา
ค่ะ
ก็มีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มทาซานกรุงชิง
ค่ะ
ก็คือพวกนักเดินป่าอาสากู้ภัยเข้ามา
คือเขามีประสบการณ์อยู่แล้วค่ะ
ฟอร์มทีม ใช้ชื่อนี้เลยเพราะเขาดูออกแล้วว่าไม่ธรรมดาแน่นอนเขามาตั้งตั้งศูนย์นะฮะตั้งฐาน
ค่ะ ค่ะ
อยู่กันที่สมาคมปักใต้เลย
อืมอืม
เรียกว่าแทบจะมามือเปล่าเลยอาศัยทักษะความชำนาญความรู้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นแบ็คให้กลุ่มนี้
อืม
เริ่มด้วยการหาเรือหากำลังสนับสนุนหาถุงยังชีพอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นงานไม่สนุกเลยไม่รู้จะเล่าไปทำไม
อืมอืมอืม คือว่าจริงๆแล้วก็คือเอ่อพี่จีนนอกจากมีมีเขาเรียกว่า
ค่ะ
network network ในการที่ติดต่อผู้คนมารวมตัวกันยังต้องเรียกว่าจับงานเขาเรียกว่า
ค่ะ
put the right man for the right job คือให้คนที่เขาทำงานให้ถูกต้องหรือเอ่ออย่างเมื่อกี้บอกว่าเป็นผู้ที่โหนอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือมีทักษะ
ทำให้งานใช่มีทักษะต่างๆเนี่ยมันทำงานให้ถูกต้องด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วส่วนขบวนการกู้โลกนะคะ
ค่ะ
เดิมก็เป็นเป็นเพื่อนแบบกลุ่มแมนแมนนะเนอะแบบเดี๋ยวก็ไปซ้อมรบกับทหารเป็นคู่ซ้อมให้ทหาร
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวก็ไปยิงปืนยิงปืนแบบพลเรือนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไป ขี่มอเตอร์ไบค์แล้วก็ไป อะไรอะไต่หน้าผาคือเขาชอบแบบนี้มาแล้วนะฮะพอเกิดน้ำท่วมที่ลพบุรีเขาก็เอาจริงเลย
อืมอืมอืม ค่ะ อืมอืม
แค่ว่าใช้ทักษะให้เป็นประโยชน์แล้วก็ลงขันกันซื้อเรือซื้อไปซื้อมาสี่ลำนะฮะ
ค่ะ อืมแต่ก็ยังไม่เพียงพอ
ฝึก ฝึกขับเรือเองอะไรต่ออะไรจนจนชำนาญแล้วกลุ่มนี้ก็ช่วยได้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะช่วยทีแรกก็เริ่มต้นด้วยการกู้ภัยก่อนทั้งสองกลุ่มเนี้ยเอาคนอพยพออกมาค้นหา
ค่ะ ว่ามีตกหล่นอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่า
ผู้สูญหาย ไปจนถึงกระทั่งงมหาศพอะไรแบบนี้
ค่ะ
เอ่อพอใกล้กรุงเทพเข้ามาเนี้ย สองกลุ่มนี้ก็แค่ว่ามีฐานที่แยกกันโดยปริยาย
อืม
กลุ่มนักเดินป่าเขาก็อยู่ทางฝั่งธนเพชรเกษมพุทธมณฑล
ค่ะ คือคนละอยู่คนละปลีกเลย
ค่ะ กลุ่มขบวนการกู้โลกก็อยู่อยู่ตั้งฐานที่ราบสิบเอ็ดทำงานคู่กับทหาร
ค่ะ อืม
นะก็รับผิดชอบด้านนี้
ค่ะ
จนในที่สุดก็มารู้จักกันก็เพราะแม่จีนอะไรแบบนี้
<laughs> ก็คือเป็นตัวเชื่อมโยงนั่นเองนะคะแต่เมื่อกี้เราฟังจากเหตุการณ์การช่วยเหลือต่างๆทุกอย่างไม่ได้ไม่ได้ราบรื่นนะคะแล้วก็
<laughs> ค่ะ ค่ะ ไม่เลยค่ะ
ความช่วยเหลือบางทีต้องการมากมีคนอยากช่วยเหลือแต่ไม่รู้จะเข้าไปถึงได้ยังไงตรงนี้ขอเรียกว่าเป็นจุดบอดแล้วกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่จี๊ดจะจะเล่าให้เราฟังในช่วงหน้าค่ะว่าจุดบอดต่างๆมันมีอะไรบ้างและเกิดขึ้นยังไงวิธีแก้ไขเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ